สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกรครับนะ ก็เข้ามากันได้ครับ นะ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ก็เข้ามากันได้นะครับ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ให้ตามด้วยชื่อเล่น นะตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ อย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ให้ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับ อืม
ต้องนั่งยืดๆหน่อยจะได้เห็น ยืดสุดละ
อืม มาครับนะ
อืม
เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ เร็ว นะ อย่าลืมครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว กดแชร์ออกไปเซ นะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ จะถามได้ก็ตอนนี้อย่างเดียวนะขอมีคำว่าสดด้วย มาครับกดแชร์ออกไป
เพียงคนละเก้าพัน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ สวัสดีค่ะ อ่า ตะใหม่ โม แล้วก็บุญยฤทธิ์นะคะ เมล คนคุยตอนนี้ เดี๋ยวก็รออาจารย์ท็อปก่อนนะคะ
มา มาเลย
คนคุยตอนนี้คิดยังไงกับหนูคะคุณเมล เขาอยากเป็น
ดีมีเมตตามหานิยม
เขาอยากเป็นครอบครัวเดียวกับเรา นะคะ เอาตรงๆ อืม เป็นแค่คนคุยนะ
เดี๋ยว
สิบ สิบเหรียญนี่ อาจารย์เขาจะแปลว่าอะไรคะ
ดีมีเมตตามหานิยมไงเอา
โอ้แปลลึกๆความหมายของมันคือครอบครัวนะคะ
ผมตีไปแค่นี้ครับ เร็ว มีคนถามเข้ามาแล้ว
แชร์แล้วครับ แม็ก แบ็คใช่ไหม แบ็ค แบ็คหรือแม็กวะ แบ็ค ช่วงนี้การเงินเป็นยังไงบ้างครับ
เดทครับ สนิทเลยครับ ต้องไปสวดมนต์หน่อยครับ ไพ่เสียครับ
เสียเงินค่ะ
อืม
สามวันนี้เท่านั้นนะคะ เราจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไป การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ ครอบคลุมระยะเวลา สามวันค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน สามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียง สามวันเท่านั้นนะคะ
กดแชร์ออกไปครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวชักแชทมามีค่าครูนะคะ สำหรับ อันนี้ดูส่วนตัวเท่านั้นนะ สำหรับไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะ อ่า ไม่ใช่สิ ไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ อันนี้ดูสามอย่าง ข้างล่าง ไอ้ข้างหลังนะคะ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ อืม
เอาเข้ามากันได้นะครับนะ เวลาแบบนี้ นะ ควรมาก
พอแล้วคนดูเยอะมาก
นะ
อย่าไปไล่เขานะคะ
กดแชร์ออกไป
คนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ อืม ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง นะครับนะ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะ แล้ว Facebook ครับนะ นะ โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับนะ เข้ามากันได้ครับนะ กดแชร์ออกไป
ค่ะ
เร็วนะ อ่ะ มา มาแล้ว ชื่ออะไร
เหลคุณเหลงใช่ไหมมาแล้วนะ
อืม
ดวงเจอรักใหม่ไหมคะ
เดี๋ยวดูให้แล้วกันนะ มีโอกาสได้คุยกับใครสักคนเนี่ยแหละ
คนอายุมากกว่าเป็นคนที่มีการทำงานที่ดีนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือผู้บริหารระดับสูง เป็นระดับหัวหน้าอะไรเงี้ย คือไพ่บอกว่าคนอายุมากกว่าผู้ชาย ทำงานเก่ง อ่ะ แค่นี้แหละนะคะ เจอคนนี้นะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปครับ เร็ว นะ เร็วนะ อ่าเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ อ่ะเหลืออีกสองนาที นะ กดแชร์ออกไปเซ อย่าลืม คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม นะเวลาของเราก็ใกล้จะหมดลงไปเรื่อยๆนะครับ นะ บอกให้แชร์ออกไปเซ นะ
แชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
เอาละเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีเศษ
ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพค่ะ
มาละ
เอ่อ ชื่อแฟง โสด เกือนนี้
เกือนนี้
อืม น่าจะแปลว่าเดือนนี้นะคะ
เกือนนี้
เราดูสามวันนะคะ จะได้คุยกับใครจริงจังไหมคะ
มีคนเข้ามาครับนะ โดยมีคนเข้ามาแต่มันอยู่ที่ว่าตัวคุณจะเปิดโอกาสเปิดช่องไหม โดยท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้พยากรณ์ไว้แล้วณบัดนี้
ก็มีคนเข้ามาคุยกับเรานี่คะ ถามว่าจริงจังไหมมันอยู่ที่ว่า คือการคุยอ่ะมันจะจริงจังได้ไงอ่ะ คุยมันก็ต้องคบกันดิ ต้องไปไหนมาไหนด้วยกัน ต้องแบบใช้ชีวิตแบบส่วนหนึ่งในในวันหนึ่งอ่ะ
ต้องเรียนรู้กันก่อน
อ่ะอย่างเช่นไปกินข้าวไปทำกิจกรรมอะไรกัน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่คุยกันอย่างเดียวแล้วจะจริงจังไหมไงคุยกันในแชทอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เนี่ย
โอ้เข้าใจเขาว่าคุยกันของวัยรุ่น
มันต้องคบกันก่อน นะ มันต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนไม่ใช่ ไอ้นี่อย่างเดียวไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
อะไร
บอกให้กดแชร์ออกไปแซ่
ไม่ใช่อธิบายที
คือไปคุยกันให้รู้เรื่องก่อนแล้วถึงจะเข้าใจกันทีหลังถึงจะถึงจะคบกันได้
เหมือนเหมือนกับว่าต้องคุยกันว่าต้องตกลงกันว่าจะคบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าต้องเข้าใจเซ่
ซึ่งไพ่ดีอ่ะไพ่ดีอ่ะนะเออ กว่าจะได้คบกับใครจริงจังเนี่ยอาจจะใช้เวลาดูใจกันหน่อยหน่อย
เวลาจะหมดแล้วนะตอนนี้หมดแล้วด้วยแหละบอกให้เนี่ยเออมามา
อืม บิ๊กนะแชร์แล้วครับชื่อบิ๊กชะตาชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเป็นอย่างไรเปล่าครับ
อืม อ่ะผมดูให้แล้วกันว่าดีหรือไม่ดีแค่นี้นะชะตาชีวิตคือตัวคุณทำเองดีก็ตัวคุณไม่ดีก็ตัวคุณไพ่ใบนี้บอกตัวคุณตัดสินไว้เองทุกอย่าง
ทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ค่ะ
เออ ไพ่หมายถึงว่าเราต้องทำเองอยากให้มันดีเราต้องทำเองโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นผู้รู้สูงสุด
ถ้าเราทำดีไว้มันก็จะได้รับผลดีนะคะแต่ถ้าเราทำไม่ดีมันก็จะได้รับผลไม่ดีเช่นกันนะคะ
อืม กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์
คัน ขนหน้าแข้ง
นะ กดแชร์ออกไป จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ เร็ว บอกให้เร็ว โดยมีท่านอาจารย์โอ
เอ๊ะ
ท่านอาจารย์โอเนี่ยท่านเห็นแล้วเข้าใจไหม
เห็นอะไรคะ
อ้าวเห็นไงว่าใครมาใครไป เร็ว
อ่าใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู เพียงคนละเก้าพัน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วพิมพ์คำว่า
เอา แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
เวลาหมดแล้วนะเนี่ย ยังไม่มีใครจะถามอีกเหรอ
มี มีคนที่เข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ จะจะจะออกจากรายการดีหรือจะไปจะปิดรายการดี <laughs> เพราะมันหมดเวลาแล้วอ่ะ
อ่ะ ไม่มีผู้แชร์ไม่มีผู้แชร์
เฟรมอ๋อเฟรมไม่ได้แชร์
ไปแล้วครับนะมาแบบ